สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้นะครับมาพบกับน้องต่อแล้วก็พี่ซอนอีกเช่นเคยนะครับ
ครับผม
เดี๋ยวนี้ครับผมจะนะครับมาพาทัวร์นะครับกล่องของ
ครับ
Tactix นะครับ ไม่ว่าจะเป็นโต๊ะหรืออะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ
ตู้เครื่องมือของเรานี่คือ
ใช่ครับผมใช่
แบบเป็นตลาดใหญ่เลยคือของ
ใช่ครับ
HARDWAREHOUSE ซึ่งนำ
นำเข้า
ของ Tactix นำเข้ามา
ใช่ครับผม
ขายใน HARDWAREHOUSE นะครับ
อย่างกล่องตัวนี้ครับพี่ซอนผมสงสัยอะครับพี่
เอาไปดูเดี๋ยวเราไปดูกันครับ
กล่องเครื่องมือตัวเนี้ยครับพี่ซอนสามชั้นเนี่ยขายเราขายเป็นชุดหรือว่าเราขายเป็นตัวครับ
อ่า ตัวนี้นะครับเราขายเป็นอันนี้เขาเรียกว่าตู้เครื่องมือเหล็ก ก็คือมีให้หมดสามชั้นเลยในราคา แปดพัน
สามร้อยสี่สิบหกบาท
สามร้อยสี่สิบหกบาทใช่แล้วก็หนึ่งประกอบด้วยอันนี้เป็นเอาไว้ใส่พวกประแจพวกมันเป็นลิ้นชักอันนี้
ครับ
อ่า เป็นลิ้นชัก ชั้นต่อมาก็เป็นลิ้นชักเหมือนกัน แต่ตัวนี้จะเปิดแบบขึ้น อ่า แล้วก็ตัวนี้ก็เป็นลิ้นชัก แล้วก็มีตู้นะครับ
ได้พี่
แล้วก็มีล้อให้ไอ้พวกนี้สามารถยกออกได้เลยเวลาถ้าเกิดเราไปเราขึ้นรถ อ่าต่อลองยก
อ่ะ
อ่าเนี่ยครับ เป็นชั้นเลย แล้วเวลาตอนใส่นะครับ ใส่ง่าย
มีตัวล็อกของมันนะฮะ
มีตัวล็อกมันแค่กดปุ๊บล็อกเลย
ใช่ ไม่ขยับนะ
ใช่ครับ อ่า ล็อกเลยจะคือถอดได้ทุกชั้น ไม่ว่าจะเป็นลูกถึงล้อข้างล่าง ตัวข้างล่างเราก็ถอดได้นะครับ
และอย่างชุดชุดนี้ครับพี่ซอน
จะ ตัวนี้ อ่า ชุดนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล่อง เป็นกล่องเครื่องมือ ตัวเนี้ยเราสามารถต่อต่อได้ครับ ลูกค้าสามารถซื้อไปทีละชั้นก็ได้ ซื้อชั้นนี้ไปก่อนราคา สองพันแปดสิบเจ็ด บาท อนาคตเรามาซื้อพวกนี้ เนี่ยครับ ต่อได้หมดเลย ใช่ ก็คือมันจะเป็นตัวล็อก ตัวนี้เวลาต่อเสร็จปุ๊บนี้นี่กระเป๋า ตัวนี้แข็งแรงมากนะครับ ของ Tactix
ครับผม
คือพัสดุโอเคเลยข้างในก็เป็นกล่องโล่งๆนะครับนี่ เราก็เอาไว้ใส่เครื่องมือช่าง ใช่ครับ พวกสว่านเครื่องเจียร์จิ๊กซอว์ได้หมดเลยครับ พวกนี้ หรือว่าเป็นงานไฟฟ้า เราก็เอาชั้นสุดท้ายปุ๊บ เราก็เอากระเป๋ามาใส่ อันนี้เป็นงานพวกใส่ไขกงไขควงสว่านเผื่อไปทำงานไปข้างนอกมาต่อกันได้เลย
ไปต่างจังหวัดเลยพี่
อ่าต่อล็อก อ่า ล็อกเลยครับ นี่ อันนี้คือล็อกเลย ล็อกเลย
อ่า
แล้วก็ปิดนี่หน่อยปุ๊บอ่ะราคาไม่แพงนะครับ ถือว่าถูกแล้วคือกระเป๋าข้างหน้านี่ กระเป๋าใบละหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดบาท มีที่เกี่ยวสว่านให้ด้วย
ครับ ส่วนตัวล้อลากก็ไม่แพงนะครับ
ใช่ครับ
ราคาเพียง สองพันแปดสิบเจ็ด บาทนะครับพร้อมล้อนะครับ
ใช่ครับ ตัวนี้ถ้าเกิดต่อแบบเหมาะสมนะครับ อยู่ประมาณสามถึงถึงสี่ชั้น
ส่วนโต๊ะตัวนี้ครับพี่ซอน ผมเพิ่งจะรู้ว่า
อ่า
Tactix มีโต๊ะอย่างนี้ด้วย
อ่า ใช่ครับ
อ่า
อันนี้เป็นโต๊ะเครื่องมืองานช่างนะครับ
ครับ
เอ่อ ความใหญ่นะครับ ประมาณสี่สิบห้านิ้ว ก็คือเราสามารถซื้อไปตั้งได้เลย ตั้งแบบไว้เอาปากกาจับชิ้นงานจับ
ครับผม
ข้างล่างใส่พวก เอ่อ แบตเตอรี่ หรือว่าใส่เครื่องเจียร์ แล้วก็มีตู้เปิดลิ้นชัก
ครับ มีชั้น
ใส่ของเยอะมาก ใช่เหมาะสำหรับงานแบบที่อยู่กับที่ตัวนี้ งานพวกอิเล็กทรอนิกส์บัตรกงบัตรกีนู่น
ครับผม สำหรับออฟฟิศก็ได้นะครับออฟฟิศก็ใช้ได้นะครับ
อ่าใช่ เอาไปประยุกต์ใช้ได้
ครับผม
ใช่ครับก็คือ ถ้าเกิดเราไปใช้งานที่อยู่ในร่มพวกเนี้ยมันสามารถอยู่ได้นานเลย
โต๊ะ
เพราะว่าแข็งแรง
แข็งแรงครับผม
ไม้อย่างหนาเออตัวนี้นะเป็นแบบช่างในออฟฟิศอ่ะอยู่ในที่ทำงานแบบว่าเรามีสถานที่แบบช่างพวกนิติบุคคลอะไรพวกเนี้ยครับ
ครับ ครับผม
เนี่ยเราสามารถซ่อมตามเอาไปตั้งไว้ได้
ครับ
ใช่ครับ
ส่วนตู้ตัวนี้นะครับ
ตัว
ก็สามารถ เอาไว้ใส่เอกสารใส่อะไรได้อเนกประสงค์นะครับ ตู้เทค Tactix ตัวนี้ใช่แข็งแรงเหมือนกันครับ
อ่า ใช่ แข็งแรงและในราคาเพียง
ใช่ ห้าพันสี่ร้อยสี่บาทครับผม
ใช่แล้วก็ตัวเนี้ยครับเราสามารถถ้าเกิดเราจะให้สูงก็สามารถตั้งต่อกันได้
ราคาสมาชิกนะครับ ใช่ครับ
ตั้งต่อให้มันสูงขึ้น
ใช่
ใช่ครับ อ่า เรามีตู้แบบนี้อยู่ในออฟฟิศแล้ว หรือว่ามันเป็นกล่องเครื่องมือก็มีนะครับ เนี่ย กล่องเครื่องมือ รถเข็น เอาไว้ซ่อมงาน อันเนกประสงค์เลยครับอันนี้
อัน อันนี้เราขายแยกหรือว่าเป็นชุดครับพี่
เป็นชุดเลยครับตัวนี้ได้
ราคานี้เลยนะครับ
ราคานี้เลย เนี่ยครับ เป็นลิ้นชักสามลิ้นชักนะครับ แล้วก็ข้างบนเปิดได้ด้วย
โอ
อ่าใช่
้
แล้วก็ข้างๆยังไม่พอนะครับข้างๆคือใส่พวกไขควง ใส่ไขควงได้ด้วยครับ มีรูให้ใส่ไขควง เวลาใช้งานเก็บง่าย
ครับพี่ซอน
เราเข็นไปได้เลย หรือว่าช่างในโรงงานนะครับ พวกนี้เขาก็จะเข็นรถไปได้เลย
อืม เข็นเลยครับพี่
ใช่ครับ อ่าใช่เราสามารถเข็นไปได้เลยเนี่ยครับ เข็นเวลาซ่อมใน ลายผลิต ใช่อันนี้เหมาะเลยครับ ผมว่าก็คือไม่ต้องถืออะไรทั้งสิ้นเข็นอย่างเดียว ในอยู่ในสถานที่ทำงานแล้วพวกนี้ครับ แล้วก็ข้างๆนะครับ ตัวนี้ นี่เอาไว้แขวนพวก ครีมไขควงประแจ
ครับผม
อ่า เก็บอย่างเป็นระเบียบ มีชั้นให้ แล้วก็นี่เปิดนี่ได้อีกถือว่าคุ้มเลยครับ
ไป
ก็คือได้สองกล่องหรือว่า เราไม่อยากไปแล้วเข็นปุ๊บนะนี่คนละข้างไปเลย ใช่ครับ มันแยกชั้นกันได้
ห้าพันสี่สิบบาทนี่คือทั้งชุดใช่ไหมครับ
ใช่ครับทั้งชุดเลยได้ทั้งชุดเลยห้าพันสี่สิบบาทชุดนี้เลยครับ
อืม ได้พี่
แล้วก็นอกจากนี้นะครับ ผมจะมีอีกตัวหนึ่งจะเป็นอยากนำเสนอมากเลยครับ
ครับผม
ผมนี่ดูตัวนี้
ตัวไหนครับพี่ซอน
นี่ ตัวนี้นี่คือแบบโอ้โหแบบ สุดยอดจริงตัวเนี้ย ในราคานี้นะครับ หาที่ไหนไม่ได้แน่นอนผมว่า ใช่ ในราคา สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยยี่สิบห้า บาท
ครับผม
อ่ะตู้นี้นี่ครับเห็นนะครับ เป็นรูปสว่าน คือเอาไว้ใส่พวกสว่านได้ จะทำเป็นช่องใส่สว่านเลย
ครับ ครับ
แต่นี่กุญแจเราไม่มีกุญแจเราต้องเบิกนะครับใช่ไหม กุญแจเราอ่ะ
แล้วส่วนไอโฟนนี่มันคืออะไรครับพี่ซอนเราไว้ทำอะไรครับ
โฟมตัวนี้เอาไว้แบบในกรณีลูกค้าซื้อไปแค่ตู้เดียว
ครับผม
เอาไว้วางเครื่องมือวางนู่นวางนี่
ครับ
ได้หมดเลยแล้วก็ตู้เนี่ยไฮไลท์ของตู้นี้เลยนะเป็น signature เลยก็คือสามารถเสียบไฟได้
ครับ อ่า
เสียบไฟสองร้อยยี่สิบโวลต์ด้านหลัง
เสียบตรงไหนครับพี่ซอน
อ่าเนี่ยครับอยู่ฝั่งนี้นะครับนี่ นี่ เนี่ยครับเสียบมาเสียบไฟต่อ เวลาเราทำงานแบบเอาปลั๊กนี้ใส่ปุ๊บแล้วก็เรายังมีปลั๊กใช้ทำงาน แต่ถ้าเกิดลูกค้า อยากจะเอ่ออยากได้ชั้นหนึ่งจริง ๆ มันมีตัวลูกมันอยู่
อ่าตัวนี้นะครับ
คือรุ่นนี้ครับ
ผมบอกเลยว่า
อ่าเนี่ยต่อ
ตัวนี้แข็งแรงมากครับ
แล้วก็จริงๆเขาเอาตู้เนี่ยมาวางไว้บนนี้
อ่า
อ่าคันนี้เป็นแบบอลังการเลยทำเป็น shop ในห้อง
ใช่ครับ
หรือว่าในสถานที่ทำงาน ใช่ครับ ดูเก็บระเบียบไปเรียบร้อย
ครับผม
แล้วก็ถ้าเป็นลูกมันจะอยู่
ราคาอยู่ที่ เก้าพันแปดร้อยสี่สิบสี่ บาทนะครับ
ครับ
ราคาถูกมากครับผมแนะนำเลยนะครับอ่า
ถูกถูกครับใช่ ตัวนี้นะครับ ถ้าเปรียบเทียบกับแบรนด์อื่นนะครับ ราคานี้ไม่ได้แน่นอน มี Tactix นะครับ เราเป็นผู้จัดจำหน่ายนำเข้า แต่เพียงผู้เดียวนะครับ ที่ HARDWAREHOUSE นะครับ ทุกสาขา ลูกค้าสามารถเข้ามาชม หรือว่าดูสินค้าจริงก่อนได้ครับ
ส่วนข้างในเนี้ยครับพี่สอนมีอะไรมั่งครับผม
ถ้าข้างในนะครับเราจะเป็นกล่องเครื่องมือ เอาไว้ใส่เบ็ดเตล็ดไม่ว่า เอาไว้ใส่เบ็ดตกปงเบ็ดตกปลาผ
คูรับ
้อุปกรณ์ตกปลาเหยื่อปงเหยื่อปลอม อ่านี่ อย่างตัวแรกเลยตัวนี้เนี่ยครับ เป็นตัว ไฮไลท์เลยราคา ร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ครับ
เนี่ยครับข้างหน้าเราสามารถใส่พวก เบ็ด
ครับผม
ที่ลูกค้าเอาไปใส่นะครับ เบ็ดพวก
อ่า
เอ่อเหยื่อปลอมเนี่ย เปิดได้เป็นใส อ่า หรือว่าถ้าเป็นลูกค้างานไฟฟ้าก็ไปใส่พวกหางปลาน็อตสกรูหรือว่าเป็นพวก
ครับผม
ท่ออ่อน
ครับ
ใช่ครับ แล้วก็นี่ตัวนี้นะครับ ใช่ เอาไว้ใส่พวก ค้อนคีมงานไฟฟ้าได้
ครับผม
ใช่ครับ
ส่วนถ้าอยากได้ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยก็จะเป็นรุ่นนี้เลยครับ
อ่า
นี่ ครับ
นี่
รูปทรงเหมือนกันทุกอย่างครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่ามันใหญ่ขึ้น นะฮะ
นี่นะครับ นี่คือ อาณาจักร
ครับ กล่องเครื่องมือของ Tactix นะครับ
กับพวกมึง
อยู่ที่
ใช่ ฮาร์ดแวร์เฮาส์
Hardware House นะครับ เพียงที่เดียวเลยนะครับผม
โอ้โห
อยากเชิญชวนนะครับ
ให้พี่น้องทุกท่านนะครับของ HARDWAREHOUSE นะครับ
ครับผม
มาเข้ามาดูสินค้า หรือว่ามาเจอกับน้องต่อ หรือว่าผมก็ได้ที่แผนกเครื่องมือช่าง
ครับผม
เรามีบริการแนะนำลูกค้าอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ได้เดี๋ยวก่อนจะจบกันไปนะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูตรงนี้อีกนิดนึง
ครับผม
คือเป็นแบบโอ้โห
อ่า
อยากให้ลูกค้าเข้ามาเห็นจริง ๆ ใช่เรามีสินค้าเข้ามาใหม่ ครับ ผมนี่ครับ ด้านนี้
ตัวไหนครับพี่ซอน
นี่ ตัวนี้เลย เอาไว้ใส่น็อตใส่สกรู เนี่ยครับ ใส่สกรูได้เป็นตัวดึงเนี่ยมีหมดเลยของเราใช่ถ้าลูกค้าเข้ามาเดินนะครับ ก็เดินช็อปได้แบบนี้เลย
ครับผม
ใช่ครับ ก็คือเรามีหลายรูปแบบจริง ๆ ถ้าวันนี้เราแนะนำก็ไม่หมด
ไม่หมดแน่นอนครับพี่ซอน
ใช่ <laughs> นี่ครับ ตัวนี้เลย แล้วก็ยกออกได้ด้วย อ่า ใส่พวก หางปลา
ครับ
กี่เบอร์ใส่ได้หมดเลย
พี่ซอนครับ อันนี้มันคืออะไรครับพี่
อ่า ตัวนี้นะครับ เป็นตัว ตัวนี้คือเราเคยทำคลิปกันแล้ว อ่า เราเคยทำคลิปกันแล้ว เดี๋ยวถ้าเกิดลูกค้าท่านใดนะครับ อยากทราบคลิปเราลองไปเลื่อนดูใน อันเก่าได้ อันนี้เป็น
อ๋อได้ครับ
เอ่อกล่องเครื่องมือแบบ สูญญากาศก็คือใช่ตัวนี้แจ๋วเลย
สุญญากาศเหรอครับพี่
ก็คือข้างในมันจะเป็นโฟม
ครับ
เอาไว้แบบใส่ของพวกของแบบของมีค่ามันเป็น
ครับ
กล่องกันกระแทกครับตัวนี้ใช่
อ๋อกล่องงานกระแทก
เรามีทั้งหมด สี่ไซส์มีไซส์
ครับผม
M
L
L แล้วก็ เอ็กซ์ แอล
ครับ
ไซส์ใหญ่ ไซส์นี้คือไซส์ L ใช่เนี่ยใส่ไว้เก็บใส่พวกกล้องถ่ายรูปข้างในจะเป็นโฟมเราต้องมาเจาะรูตัดตัดตัดอ่าเอามาเจาะเองใช่แล้วก็ใส่ของ
อ่า ตัดตามรูปของเราใช่ไหมครับ
ใช่อย่างลูกค้ามีปืนก็ใส่ปืนใส่ อ่าแล้วก็ครั้งนี้ก็เวลามันเป็นกล่องทนแรงดันพวกเนี้ยเวลาถ้าเกิดเราเอาขึ้นเครื่องบิน หรือว่าเอาขึ้นในสนามบินที่อากาศสูงมันจะ กันระเบิด
ครับผม
ถ้าเป็นกล่องทั่วไประเบิดแน่นอน
อ่าแต่ว่ากล่องตัวนี้กันระเบิด
หรือว่าลงน้ำ ใช่
อ๋อ
ไอ พี หกห้า ตัวนี้กันน้ำได้เลย
อ๋อไอ พี หกสิบห้าครับผม
ใช่ครับ กันน้ำกันฝุ่นได้ครับ ลูกค้าท่านใดสนใจนะครับ ก็มาจัดได้เลยที่ HARDWAREHOUSE ทุกสาขาครับ
ครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับข้อมูลนะครับที่เราได้แนะนำกันไปในวันนี้นะครับส่วนพ่อแม่พี่น้องคนไหนนะครับอยากจะนะครับสั่งกล่อง Tactix ไม่สะดวกมาหน้าร้านนะครับเรามีบริการจัดส่งฟรีนะครับให้ถึงหน้าบ้านของคุณลูกค้าเลยนะครับ
แล้วนี่นะครับคืออาณาจักรของ HARDWAREHOUSE นะครับ ที่เรามามอบให้ลูกค้าที่
ครับ
HARDWAREHOUSE เพียงที่เดียว ใช่
ครับผมแล้วก่อนจะจากกันไปนะครับขอให้ทุกคนนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับแล้วเราจะอัพคลิปเดตใหม่นะครับให้ทุกคนได้ดูต่อไปนะครับส่วนวันนี้นะครับผมนะครับน้องต่อแล้วก็พี่ซอนนะครับต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
อ่า ครับ สวัสดีครับ